โอเคนะครับ คราวนี้เราก็มาต่อกันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่เท่าไหร่เลย ข้อที่ 8 หรือเปล่านะ อันนี้น่าจะเป็นข้อที่8อ๋อใช่ไหม6 7 8ข้อนี้ข้อที่9สิขอโทษด้วยนะ โอเคนะ ซึ่งข้อที่9นะครับเขาบอกว่า เมื่อให้แก๊สบิวเทนนะ C4H10 ของเราเนี่ยทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนนะครับ แก๊สออกซิเจนเนี่ย อันนี้ก็ต้องเป็น O ห้อย2ด้วยนะฮะ คราวนี้บอกว่าได้เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อีก เกิดเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับ อีกตัวหนึ่งให้เป็นอะไรเนี่ย อีกตัวหนึ่งเป็นไอน้ำนะฮะ โอเค เราก็เขียนว่าเป็นไอน้ำไปโอเค เขาบอกว่าถ้าเกิดใช้แก๊สบิวเทน นะ แล้วก็ออกซิเจนเนี่ยอย่างละ 8 dm กำลัง3นะ จะได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยกี่ dm กำลัง3นะครับ แล้วก็เหลือแก๊สใดกี่ dm กำลัง3อันนี้จะมีตัวที่แปลกและก็แตกต่างขึ้นมาคือคำว่าเหลือด้วยนะจะมาหาตัวเหลือด้วยนะ ถ้าปริมาณของแก๊สทั้งหมดครับอยู่ที่อุณหภูมิและความดันเดียวกัน ทุกคนจำ keyword ตัวนี้ไว้ครับคำว่าอยู่ที่อุณหภูมิและความดันเดียวกัน บริเวณตรงนี้เนี่ยเราจะใช้กฎอะโวกาโดฮะ กฎอะโวกาโด คือกฎอะโวกาโดเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ คือมันจะมีการเกี่ยวข้องกับปริมาตรนั่นเองนะฮะปริมาตรกับโมลเนี่ยมันแปรผันตรงกันไง นั้นสัดส่วนเนี่ยมันก็สามารถใช้ร่วมกันได้ จริงๆแล้วเรื่องนี้จะได้เรียนอีกทีหนึ่งในตอนม.5 นะจ๊ะ แต่ว่าก้อนนี้เนี่ยสามารถเอามาคำนวณได้เหมือนกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะ เราต้องมาเขียนสมการแล้วก็ดุลก่อนนะ C4H10 แล้วก็บวกด้วยครับ แก๊สออกซิเจนคือ O ให้2นะ โอเค คราวนี้ก็เกิดขึ้นมาเป็นอะไรฮะ เกิดขึ้นมาเป็นนะ เจ้าตัวของคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็บวกด้วยไอน้ำครับ คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็บวกด้วยไอน้ำนั่นเอง คราวนี้เนี่ยนะฮะสำหรับเจ้าตัว C4H10 นะครับ เราก็มาทำการดุลสมการให้เรียบร้อย ก้อนนี้เนี่ยคือเท่าไหร่เอ่ย ก้อนนี้คือ4นะฮะสำหรับ ตัวนี้เนี่ยก็คือ5นะครับ แล้วก็ตอนนี้ออกซิเจนมีทั้งหมดกี่ตัว 13 เนาะนั้นก้อนนี้พี่ปุ้งก็ใส่เป็น 13 ส่วน 2 ไปเลยแล้วกัน 13 ส่วน 2 เนาะอ่ะคราวนี้เรามาเริ่มกันหน่อยเรามาเริ่มกันหน่อย คือปกติแล้วเนี่ยเราจะเป็นโมลของ C4H10 แล้วก็ส่วนด้วยฮะ1ถูกต้องไหม แล้วก็เท่ากับครับโมลของออกซิเจนครับส่วนด้วยอ่ะตรงนี้อาจจะแปลกนิดนึงคือก้อนนี้จะใช้เป็น 13 ส่วน 2 ครับ การที่หารด้วยเศษส่วนนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะฮะมันสามารถเกิดขึ้นมาได้นะแต่ถ้าเกิดสมมติใครไม่ชอบ ถ้าเกิดสมมติว่าใครไม่ชอบเราสามารถคูณ 2 เข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะตัดไปได้ฮะไอ้ก้อนนี้ก็เป็น 8 ไอ้ก้อนนี้ก็เป็น 10นะแต่ว่าพี่วงก็ใส่แบบนี้แหละนะมันดูเท่ดีนะการเป็นสัดส่วนนี่นะคราวนี้เท่ากับต่อไปอีกฮะ โมลของคาร์บอนไดออกไซด์เด้อแล้วก็หารด้วยครับสัมประสิทธิ์ด้านหน้าจะเป็นเลข4ฮะเท่ากับโมลของ น้ำครับแล้วก็ส่วนด้วยสัมประสิทธิ์ด้านหน้านั่นคือเลข5แต่คราวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราจะเปลี่ยนโมลตัวนี้เป็น V ส่วน 22.4 ไหม ซึ่ง V ส่วน 22.4 เนี่ยเขาใช้ที่ไหนครับเขาใช้ที่ STP บังเอิญว่าโจทย์ข้อนี้มันไม่ได้บอกว่าเป็นที่ STP ถูกต้องไหม แต่มี keyword ใหม่ขึ้นมานั่นคือที่อะไรฮะอุณหภูมิและความดันเดียวกัน ซึ่งก็จะใช้กฎของอะโวกาโดนั่นเอง กฎอะโวกาโดเขียนยังไงมาดูฮะ ก้อนนี้เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็น V ครับหรือว่าปริมาตรนั่นเองนะ C 4 แล้วก็ H 10เอาปริมาตรมาใช้ได้เลยนะครับอันนี้1นะเท่ากับครับก้อนนี้ก็จะเป็นปริมาตรของออกซิเจนครับแล้วก็ส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย13ส่วน2นั่นเอง เท่ากับต่อไปอีกครับเป็นปริมาตรของคาร์บอนไดออกไซด์ครับแล้วก็ส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย4ครับเท่ากับนะปริมาตรของไอน้ำครับแล้วก็ส่วนด้วย5นะแต่นี้ก็มีกฎมีเกณฑ์ในการใช้ของเขานะคือทุกๆตัวในนี้ จะต้องเป็นแก๊สเด้อจะต้องเป็นแก๊สนะฮะคราวนี้เรามาวิเคราะห์แล้วก็คำนวณกันต่อ ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจำเป็นที่จะต้องหาสิ่งนี้คือหาตัวกำหนดปริมาณ อย่างที่เราเห็นนะครับ คือก้อนนี้เราไม่สามารถที่จะคำนวณได้เลยถูกต้องไหม เพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยเขาให้แก๊สบิวเทนแล้วก็ออกซิเจนเนี่ยอย่างละ8 dm กำลัง3แต่เราไม่รู้ไงว่าใครหมดก่อน เราไม่รู้ใครหมดก่อนเราก็เลยต้องมาหาไง ถ้าเกิดพี่โป้งเลือกวิเคราะห์เป็น C4H10 แล้วก่อนโอเคเนาะก้อนนี้เนี่ยก็จะได้ว่า V ของ C4H10 ครับแล้วก็หารด้วย1เนาะมีค่าเท่ากับครับ ปริมาตรคือ8ครับส่วน1อันนี้มีค่าเท่ากับ8ไป ต่อไปของออกซิเจนครับก็คือ V ของออกซิเจนส่วนด้วยฮะ13แล้วก็ส่วนด้วย2ครั้งหนึ่งฮะเท่ากับครับ ก้อนนี้ก็จะได้ว่าเป็น8หารด้วย13ส่วน2ใช่ไหมซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ ก้อนนี้ก็คำนวณแล้วกันเนาะ ปัดพลิก2ขึ้นไปฮะก็เป็น2คูณกับ8นะได้เป็น16ฮะหารด้วย13ครับได้เป็น 1.23 นะ ซึ่ง เห็นไหมฮะว่าตัวไหนเป็นตัวกำหนดปริมาณ ตัวที่กำหนดปริมาณจะต้องเป็นตัวที่ น้อยกว่านั่นเอง นะตัวที่น้อยกว่าเป็นตัวกำหนดปริมาณนะครับดังนั้นสัดส่วนที่เราจะนำไปใช้เนี่ยโจทย์ตัวนี้ต้องการถามว่าแล้วแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเกิดขึ้นกี่ dm กำลัง3โอเคเราก็เอาไอ้ก้อนนี้ใช่ไหมไปเชื่อมกับไอ้ตัวคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ นั้นแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีการถามทั้งหมด2อันด้วยกันนะพี่โป้งก็จะหาแยกระหว่างทั้ง2ตัวเนาะ โอเค พี่โป้งเริ่มต้นจากการครับหาก่อนละกันนะฮะจะไปหาเจ้าตัวของคาร์บอนไดออกไซด์เนาะเหลือบเห็นโจทย์ด้านล่างไม่เป็นไรนะครับนะต่อให้อ่านโจทย์ก่อนละกัน หาตัวคาร์บอนไดออกไซด์ ก้อนนี้ก็นำไอ้ตัว V ของออกซิเจนครับแล้วก็ส่วนด้วยฮะ13 ส่วน 2ครับไปเท่ากับครับตัวที่เราอยากจะได้จริงๆเนาะก็ V ของคาร์บอนไดออกไซด์ครับแล้วก็ส่วนด้วยฮะ4ตามนี้เลยนะฮะสำหรับทางซ้ายมือเนี่ยสัดส่วนก้อนนั้นเราคำนวณมาแล้วครับได้เป็น 1.23 นั่นเองเราก็นำก้อนนี้ไปคิดเลย เท่ากับครับ V ของคาร์บอนไดออกไซด์ฮะแล้วก็ส่วนด้วย 4 นั่นเองงั้นคำนวณมาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะได้ว่าปริมาตรของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมีค่าเท่ากับครับ อันนี้เอา 1.23 นะครับคูณด้วย 4 ครั้งหนึ่งฮะได้เป็น 4.92 ครับ ในหน่วย dm กำลัง 3 นั่นเอง นะคราวนี้ต่อไปครับ เราต้องไปหาตัวอะไรอีกครับเราต้องหาว่าตัวใดเหลือถูกต้องไหม มีการใช้อยู่ 2 ตัวมี C4H10 แล้วก็มีออกซิเจนใช่ไหมผลปรากฏว่าออกซิเจนเป็นตัวกำหนดปริมาณหรือออกซิเจนมันหมดนั่นเอง นั้นตัวที่เหลือเนี่ยก็คืออะไรครับ C4H10 หรือว่าบิวเทนนี่เองนะดังนั้นพี่โป้งก็จะไปหาว่านะครับไอ้ตัว C4H10 เนี่ยเหลือเท่าไหร่ ซึ่งก้อนนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยมักจะสับสนนะครับใช้คำว่ามักจะสับสนเลยนะทุกคนดูดีๆนะครับตั้งสติและเวลาพี่โป้งแทนตัวแปรเนี่ยตัวแปรที่พี่โป้งแทนไปมีความหมายว่าอะไรให้เราดูตามนั้นด้วยโอเคไหมฮะก้อนนี้เนี่ยก็จะได้ว่าครับ V ของ C4H เดี๋ยวแทนเป็นตัวกำหนดปริมาณก่อนแล้วกันเนาะ V ออกซิเจนครับส่วนด้วยฮะ13 ส่วน 2ครับมีค่าเท่ากับ V ของ C4H10 ครับแล้วก็ส่วนด้วย 1 ซึ่งฝั่งนี้ได้เป็น 1.23 ครับจะได้ว่า V ของ C4H10 หรือว่าของบิวเทนนี่เอง หลายคนมักเข้าใจว่าโอ้ 1.23 ตัวนี้ นะฮะมันคือ ปริมาตรที่เหลือนั่นเองแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับการที่เราคำนวณได้จากสัดส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือตัวที่ใช้นะครับอันนี้คือ V ที่ใช้นะ โอเคไหมฮะอันนี้คือ V ที่ใช้ ไม่ใช่ V ที่เหลือนะฮะ ให้เข้าใจตามนั้นด้วยในการเทียบสัดส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะเทียบหาว่าอ้อตัวนี้มันเกิดเท่าไหร่ เทียบหาว่าตัวนี้มันใช้เท่าไหร่แค่นั้นเองแต่ไม่สามารถหาตัวเหลือได้แล้วทำไงถึงจะหาตัวเหลือได้ก็แอบเอาก้อนนี้ไปคิดต่อนิดนึงนะฮะคือ V ที่เหลือเนี่ย นะ V ที่เหลือฮะมีค่าเท่ากับอะไรครับมีค่าเท่ากับ V ที่เริ่มต้น ลบด้วย V ที่ใช้ไงก็ประมาณนี้ครับ V เหลือเท่ากับ V เริ่มลบ V ใช้ อันนี้หลายคนสับสนนะพี่โป้งย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะ การที่เราได้จากสมการก้อนนี้ คือตัวที่เราใช้ หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา โอเค แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการหาตัวเหลือเราจะต้องทำตามกระบวนการตรงนี้เลยนะฮะก็คือเอา V เหลือเท่ากับ V เริ่มต้นลบด้วย V ใช้เนี่ยอันนี้จะเป็นคำตอบครับคราวนี้มา ก้อนนี้เนี่ยจะได้ว่า V เหลือนะมีค่าเท่ากับครับV ตอนเริ่มต้น V ตอนเริ่มต้น V ตอนเริ่มต้นก็คือ8 dm กำลัง3ถูกต้องไหมตอนเริ่มต้นมันมี8ไงมันมีเท่ากันกับออกซิเจนใช่ไหม แล้วก็ใช้ไปเท่าไหร่ครับใช้ไป 1.23 ดังนั้น V ตัวนี้เนี่ยก็จะเหลืออยู่เท่ากับครับ 6.77 dm กำลัง3นั่นเอง นะครับอันนี้คือ C4H10 ที่เหลือเนาะก้อนนี้ก็เหมือนเดิมฮะฝากดูวนๆซ้ำๆนะอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อยู่เหมือนกันนะครับก็จะมีการใช้เรื่องของกฎอะโวกาโดด้วยนะคือจากปกติแล้วเนี่ยเราเอาโมลมาเปรียบเทียบเนาะเราก็สามารถนำปริมาตรเนี่ยมาเปรียบเทียบได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ที่สภาวะที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันด้วยนะฮะเอานี้อีกอย่างหนึ่งคือการหาตัวกำหนดปริมาณจริงๆแล้วพูดไปตั้งแต่ข้อที่แล้วนะครับถ้าเกิดเราเข้าใจกันดีเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ได้เลย อีกอย่างหนึ่งสิ่งใหม่ที่เราอาจจะเพิ่งเห็นจากข้อนี้นั่นคือการหาตัวเหลือนั่นเองครับซึ่งการหาตัวเหลือเนี่ยเราก็ ต้องเอาไปเปรียบเทียบสัดส่วนเหมือนเดิมนั่นแหละนะก็เอาไปเปรียบเทียบกับตัวที่ไม่ใช่ตัวกำหนดปริมาณนะ คราวนี้สิ่งที่เราได้ออกมาเนี่ยจะเป็นปริมาตรที่ใช้นะครับไม่ใช่ตัวที่เหลือนะอันนี้คือเตือนตัวเองไว้ด้วยเนาะซึ่งถ้าเกิดเราจะไปหาตัวเหลือเนี่ยก็ไปตั้งสมการอีกทีหนึ่งก็คือตัวเหลือลบด้วยตัวเหลือเท่ากับสีขอไปนะตัวเหลือเท่ากับนะฮะตัวเริ่มลบด้วยตัวที่ใช้นะซึ่งเราก็เพิ่งคำนวณหาได้เมื่อสักครู่นี้เองนะฮะตัวที่ใช้เนาะแล้วก็แก้สมการก็จะได้คำตอบโอเคนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือถ้าเกิดดูแล้วไม่เข้าใจหรือว่ามีตรงไหนที่เกิดความสับสนสงสัยหรือว่าพี่โป้งคำนวณตรงไหนพลาดไปนะก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับนะเดี๋ยวพี่โป้งตอบคำถามตรงนั้นเองเนาะ โอเคนะฮะ